สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
จางเล่อเฉียนเป็นคนที่พูดในครั้งนี้ ข้ามั่นใจว่าทุกคนคงจะเข้าใจกันเองดี หลังจากผ่านไปสองรอบ ตอนนี้เรามาเข้าสู่ส่วนที่สามกัน
การตกหลุมรักครั้งที่สอง
ครั้งนี้พวกสาวๆต้องสนใจ เจ้าจะไม่สามารถเลือกได้อย่างลวกๆ เหมือนตอนรอบสอง เมื่อเจ้าเลือกแล้ว เจ้าจะต้องรับผิดชอบต่อมัน ทุกคนจะมีเวลา1 นาทีเพื่อแนะนำตัวเอง และพวกเจ้าจะมาหาข้า เมื่อพวกเจ้าแนะนำตัวเสร็จแล้ว
บอกหมายเลขธิดาสมุทรที่เจ้าชอบ
ซึ่งเมื่อการแนะนำเสร็จสิ้นแล้ว เหล่าสาวๆจะผ่านการคัดเลือกอีกครั้ง แต่การคัดเลือกนี้จะแสดงถึงตัวเลือกสุดท้ายของเจ้า หญิงสาวทุกคนสามารถเลือกได้เพียงครั้งเดียว และเจ้าจะไม่เสียใจกับการเลือกของเจ้า เมื่อการคัดเลือกนี้จบลง เราจะเริ่มส่วนที่สี่ ทุกคนตั้งสมาธิ เจ้าได้รับอนุญาตให้แสดงความสามารถที่เจ้าคิดว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุด ขณะที่แนะนำตัวเอง นอกจากนี้เจ้ายังสามารถแนะนำระดับการฝึกฝนของเจ้าเอง และอื่นๆได้ ตราบเท่าที่เจ้ารู้สึกว่าการแนะนำตัวของเจ้า เพียงพอที่จะดึงดูดใจผู้หญิงที่เจ้าชอบ ข้าจะเปลี่ยนลำดับในครั้งนี้ และมันจะถูกตัดสินด้วยการจับสลาก เพื่อให้เราสามารถตัดสินกันได้อย่างยุติธรรม เปยเปยเหยียบดอกบัวน้ำ และค่อยๆลอยไปหานักเรียนชาย เขาถือไม้ที่มีหมายเลขอยู่ในมือ และเขาวาดสลากจากซ้ายไปขวา หญิงสาวที่อยู่อีกด้านหนึ่ง ก็ไม่ได้เกียจคร้านเช่นกัน ตอนนี้พวกนางแต่ละคนมีหมายเลขอยู่บนหน้าอกของพวกนาง ในขณะที่พวกนางเปลี่ยนตำแหน่งไปมา หญิงสาวที่หวยเฮาเฝ้าดู ซึ่งยังคงสวมหมวกไม้ไผ่อยู่บนศีรษะของนางก็มีหมายเลข2 การจับสลากสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็ว โชคของหวยเฮานั้นธรรมดา เขาอยู่อันดับที่ 11 และตำแหน่งของเขาอยู่ตรงกลาง คนกลุ่มแรกและกลุ่มสุดท้ายในส่วนที่3ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ คนกลุ่มแรกที่ออกไปจะไม่มีประสบการณ์ ในขณะที่พวกสาวๆจะเหนื่อยล้า และอ่อนเพลียในตอนท้ายของอันดับ ฉูชิงเทียน จักรพรรดิวิญญาณประเภทว่องไว 6 วงแหวน ที่ยืนอยู่เคียงข้างหวยเฮาในรอบแรก เป็นคนแรกที่ไป จางเล่อเฉียนประกาศ เอาล่ะ เริ่มการแสดงส่วนที่3
ตกหลุมรักครั้งที่สอง
กันได้แล้ว โปรดแสดงให้เต็มที่นะ นี่เป็นโอกาสดีที่สุดของเจ้า ที่จะดึงดูดความสนใจของ
เทพธิดาสมุทรได้
นักเรียนที่ถือไม้เสียบ หมายเลข1ออกมา จำไว้ว่าการแสดงของเจ้าจะเกิดขึ้นตามพื้นผิวของทะเลสาบระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง กฎก็เหมือนกัน เจ้าจะถูกปลดทันที หากเจ้าตกลงไปในน้ำ ขอบคุณมากศิษย์พี่หญิงใหญ่ ชูชิงเทียนรับคำ และรีบมุ่งหน้าเข้าสู่ท้องฟ้าทันที สายฟ้าหมุนวนรอบตัวเขา และเขาก็มาถึงผิวน้ำในพริบตา ขอต้อนรับเทพธิดาสมุทร ข้าชื่อชูชิงเทียน เขาประกาศชื่อของตัวเองในตอนที่ลอยอยู่ในอากาศ วงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวง สีม่วงสองวง และสีดำสองวงเปล่งประกายขึ้นพร้อมกัน ชูชิงเทียนหมุนในอากาศหนึ่งรอบ และวงแหวนวิญญาณวงที่สามของเขาก็สว่างขึ้น จากนั้นสายฟ้าหลายเส้นก็สว่างวาบขึ้นมา และร่างของเขาก็หายไปในทันที และมีเพียงเสียงดังอยู่กลางอากาศ ข้าอายุ 27 ปี วิญญาณยุทธของข้าคือ เสือดาวสายฟ้าคลั่ง ข้าคือจักรพรรดิวิญญาณประเภทว่องไว พลังวิญญาณของข้าอยู่อันดับ 67 ข้ามั่นใจว่าข้าเป็นหนึ่งในนักเรียนที่เร็วที่สุดในบรรดานักเรียนจากลานด้านใน แม้ว่าข้าจะไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ข้าก็เป็นคนที่จริงใจ ข้าได้ตัดสินใจก่อนที่จะได้เข้าร่วมในโชคชะตาของเทพสมุทรในวันนี้แล้ว
และหากเทพธิดาสมุทรคนใดเต็มใจ
ที่จะยอมรับข้า ข้าก็จะเต็มใจ และติดตามเจ้าไปชั่วนิรันดร์ สายฟ้าที่ผ่าทะลุท้องฟ้า ก็รวมตัวกันในขณะที่เขาพูด และรวมตัวกันเป็นสายฟ้ารูปหัวใจขนาดมหึมา ร่างของเขาสั่นไหว วิ่งออกจากสายฟ้ารูปหัวใจนั้นอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเป่าออกไปเบาๆ แล้วสายฟ้ารูปหัวใจก็พุ่งตรงไปยังบรรดาหญิงสาว ที่อยู่ห่างออกไป ก่อนจะสลายไปในอากาศ ชายหนุ่มบิดตัวไปบนท้องฟ้า และพุ่งมาหาจางเล่อเฉียน พร้อมกับสายฟ้าอีกสายหนึ่ง เขียนหมายเลขของหญิงสาวที่เขาชอบลงในกระดาษ ในมือของนางอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็กระโดดขึ้นไปในอากาศ และกลับไปที่ดอกบัวน้ำ ชูชิงเทียนแสดงให้เห็นถึงความเร็ว และการควบคุมของเขา ตลอดกระบวนการ การเคลื่อนไหวของเขาเหมือนเมฆที่หมุนวน และสายน้ำที่ไหล ไม่มีการกระตุกลาก หรือหยดลงใดๆเลย เขาใช้เวลาเพียงแค่1 นาที เมื่อเขากลับมาที่ดอกบัวน้ำ แน่นอนว่าไม่ใช่สาวๆทุกคนจะเห็นด้วยกับการแสดงของเขา แต่ถึงอย่างนั้น หานรัวรัวก็กระซิบกับอูหมิงว่า ผู้ชายคนนี้ใจกว้างมาก ข้าจะวางใจเขาตลอดไปอย่างแน่นอน ถ้าเจ้าเต็มใจที่จะเลือกเขา หมิงเอ๋อ เจ้าต้องตัดสินใจ อูหมิงหน้าแดงเล็กน้อยและพูดว่า มันเป็นความผิดของเจ้าทั้งหมด เจ้าแค่ต้องการเดิมพันกับข้า ฮึม ชูชิงเทียนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ฝั่งของหญิงสาว ดังนั้นเขาจึงยืนอยู่ตรงหน้าอย่างภาคภูมิใจ และคิดว่าการแสดงของเขานั้นดีมาก นักเรียนคนที่สองเดินออกมา ใต้หัวปินเป็นคนที่ได้ไม้ที่สอง ใต้หัวปินนั้นไม่เร็วเท่ากับชูชิงเทียน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะพึ่งพาความสามารถของเขาในการเคลื่อนไหวร่างกายของเขา เพื่อไปถึงด้านของหญิงสาว เขาปลดปล่อยเสียงคำรามอันทรงพลัง และใช้โล่พยัคฆ์ขาว สร้างชั้นแสงสีขาวที่ทรงพลังขึ้น ขนสีขาวปรากฏขึ้นทั่วร่างกายของเขา ในขณะเดียวกัน ร่างกายของเขาก็แข็งแกร่งขึ้น ร่างของเขาทะยานขึ้น พร้อมกับแสงสีขาวที่กระพริบ โล่ของพยัคฆ์ขาวเปลี่ยนเป็นชั้นแสงสีขาวที่ปกคลุมร่างกายของเขา และทำให้เขาลอยตัวได้ บนผิวน้ำ เขาไม่ได้สง่างามเท่าชูชิงเทียน แต่ทุกคนในที่นี้ฉลาด พวกเขาสามารถบอกได้ว่าการโจมตีบนน้ำไม่ใช่ความถนัดของเขา เขาเป็นวิญญาจารย์ประเภทโจมตี ความแข็งแกร่งของเขาอยู่ที่การต่อสู้แบบตัวต่อตัว สวัสดีทุกคน ข้าชื่อใต้หัวปิน อายุ 17 ปี และเป็นราชาวิญญาณระดับ 57 สายโจมตี วิญญาณยุทธของข้าคือพยัคฆ์ขาว ขอบคุณมาก เมื่อเขาพูดจบประโยค เขาก็หมุนตัวกลับไปรอบๆ และกระโดดขึ้นไปบนบัวน้ำอีกครั้ง เขาไม่ได้รายงานตัวเลขให้จางเล่อเฉียนรู้ด้วยซ้ำ นั่นหมายความว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนที่เขาชอบเป็นพิเศษ ความสามารถของเขาไม่สามารถเทียบได้กับระดับของชูชิงเทียน มันเรียบง่ายเกินไปจนน่าตกใจ ฮั่วอีเฮามองไปที่ใต้หัวปิน และเขาก็รู้ว่าใต้หัวปินก็มองมาที่เขาเช่นกัน มีความดุร้ายอย่างแรงในดวงตาที่เย็นชาของเขา ฮั่วอีเฮารู้ว่าใต้หัวปินมีใครบางคนอยู่ในใจ และคนคนนั้นคือจูลู ที่เขาสามารถปลดปล่อยทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวโลกันได้ด้วย เขาอาจมีส่วนร่วมในโชคชะตาเทพสมุทรในวันนี้ เพราะเขาต้องการสร้างปัญหาให้กับข้า อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการแนะนำตัวของใต้หัวปินจะดูเรียบง่าย แต่ปฏิกิริยาของสาวๆ กลับไม่ใช่แบบนั้น ใต้หัวปิน เฉียฮั่นเย่ นิ่งเทียน และอูเฟิง ได้เข้าสู่ลานด้านในเมื่อไม่นานมานี้ ดังนั้นนักเรียนที่อายุมากในลานด้านใน จึงไม่คุ้นเคยกับพวกเขา ตัวเลขที่ดูธรรมดาไม่กี่ตัวที่เขาพูดออกมาทำให้เขาเป็นศูนย์กลางของความสนใจ เขาอายุ 17 ปี อยู่ระดับ 57 และวิญญาณยุทธของเขาคือ พยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ล้วนเป็นวิญญาจารย์ที่มีความสามารถ ดังนั้นทุกคนย่อมเข้าใจถึงความหมายของตัวเลขเหล่านี้ โดยระดับวิญญาณยุทธของเขาในตอนนี้ มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่เขาจะถึงระดับ 60 ก่อนอายุ 20 และวิญญาจารย์ที่อัจฉริยะ ที่สามารถไปถึงระดับ 60 ได้ ก่อนอายุ 20 ปีนั้น จะต้องเป็นตัวตนระดับต้นๆ อย่างราชทินนามพรหมยุทธ์ และอาจก้าวขึ้นเป็น อัครพรหมยุทธ์ในที่สุด ความสามารถเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับสาวๆ ในลานด้านใน ในการค้นหาคู่ครอง มันคงจะไม่ดีหากการฝึกฝนของว่าที่สามีในอนาคต ของพวกนางนั้นไม่แข็งแกร่ง เท่ากับพวกนาง หลังจากใต้หัวปินแล้ว คนอื่นๆอีกหลายคนก็แสดงความสามารถของพวกเขาออกมา บางคนแสดงให้เห็นถึงทักษะวิญญาณอันน่าตื่นตา ในขณะที่คนอื่นๆ ก็แค่เดินข้ามน้ำไป แต่การแสดงออกของทุกคนนั้นน่าตื่นตาตื่นใจมาก พวกเขาทั้งหมดมีอายุประมาณ 25-35 ปี และส่วนใหญ่เป็นจักรพรรดิวิญญาณ และมหาปราชญ์วิญญาณ เหอชัยโถเป็นอันดับ 9 ในขณะที่หวยเฮาเป็นอันดับ 11 ฉุยซานสือโชคดีที่เขาเป็นอันดับที่ 24 ซึ่งหมายความว่าเขาจะเป็นคนสุดท้ายที่แนะนำตัวเอง ไม่นานก็ถึงตาของเหอชัยโถ ต่อไป เสียงอันอ่อนโยนและยั่วยวนของจางเล่อเชียนดังก้อง ไปทั่วผิวน้ำของทะเลสาบ เหอชัยโถกระแอมในลำคอ และหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นเขาก็ระงับอารมณ์ตื่นเต้นของเขาอย่างแรง แต่ไม่ได้ทำให้เกิดความประหลาดใจ หรือสับสนเหมือนก่อนหน้านี้ เขาใช้ปลายเท้าแตะเบาๆ และมีแสงปรากฏขึ้นรอบตัวเขาทันที เขาดูคล้ายกับใต้หัวปิน และเขาใช้เกราะป้องกันนี้ เพื่อลอยอยู่เหนือผิวน้ำ อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่ทักษะวิญญาณ แต่เป็นเกราะป้องกันวิญญาณ ในขณะที่เขาลอยอยู่ภายในเกราะป้องกันวิญญาณ อาวุธวิญญาณดับดัน ที่อยู่ด้านหลังเขาก็เปล่งแสงออกมาจางๆ และขับเคลื่อนร่างกายที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อของเขา ไปทางหญิงสาว เมื่อเขาไปถึงพวกนาง เขาก็พูดด้วยเสียงอันดัง ข้าชื่อเหอไช่โถ เป็นชื่อที่โง่มากๆ ข้าอาจจะดูแก่ไปหน่อย แต่อันที่จริงข้าอายุแค่ 19 ปีเอง อาจารย์ช่วยชีวิตข้าไว้ และพาข้ามาที่โรงเรียนซือไลเคอร์ ต้องขอบคุณเขาที่ข้ามีโอกาสยืนอยู่ตรงนี้ ในวันนี้ ข้าเป็นวิศวกรวิญญาณ และเป็นจักรพรรดิวิญญาณประเภทเสริม ระดับ 62 ข้ามาที่นี่เพื่อคนเพียงคนเดียว ข้าประหม่ามาก แต่รู้ว่าถ้าข้าไม่สารภาพตอนนี้ ข้าจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองได้ ข้าอยู่ที่นี่ เซียวเซียว ข้าชอบเจ้า ข้าไม่เคยชอบใครแบบที่ตัวเองชอบเจ้ามาทั้งชีวิต ข้าสูญเสียครอบครัวไปนานแล้ว และข้าก็สูญเสียความทรงจำส่วนใหญ่ไปด้วย แต่กระนั้นมันก็ยังมีใครบางคนที่สำคัญที่สุด ในใจข้าเสมอ และคนคนนั้นก็คือเจ้า ข้าชอบเจ้าจริงๆ เรียบง่าย ตรงไปตรงมา นี่คือวิธีแก้ปัญหาที่เหอไช่โถคิดขึ้นมา ศีรษะของเขายังคงก้มต่ำ ตั้งแต่ต้นจนจบ เขาไม่กล้าที่จะมองไปที่เซียวเซียว แต่เสียงของเขาจริงจังมาก และเขากำหมัดแน่น อย่างไรก็ตาม ใบหน้าของเขาแดง และบวมเล็กน้อย และมีเหงื่อเม็ดโตหยดลงมาจากหน้าผากของเขา ทะเลสาบเงียบลงทันทีเมื่อเขาพูดจบ จากนักเรียนทั้ง9คนที่ขึ้นไป มีเพียงเหอไช่โถที่สารภาพรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ในการแนะนำตัว เขายืนยันในทางเลือกนี้ และไม่เสียใจ เฮ้ เจ้ากำลังจะโจมตีพวกเรา ทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้น เหอไช่โถ ผู้ซึ่งเคลื่อนไหวไปด้านหน้า ด้วยอาวุธวิญญาณดับดัน และก้มศีรษะตลอดเวลา เงยหน้าขึ้นมองและรู้ทันทีว่า เขากำลังวิ่งไปหาหานลัวลัว ขอโทษขอโทษ เขารีบปิดอาวุธวิญญาณดับดัน ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อย โชคดีที่เขาได้ปล่อยเกราะ ป้องกันวิญญาณออกมา เพื่อไม่ให้เขาตกลงไปในน้ำ เมื่อมันทำงาน มิฉะนั้นคงเป็นเรื่องยากที่จะบอกผลลัพธ์ที่ได้มา หานลัวลัวมองท่าทางงุ่มง่ามของเขา ไม่รู้ทำไม นางรู้สึกถึงคลื่นแห่งความอิจฉา และชื่นชมผุดขึ้นในใจ นางยิ้มให้เขาและพูดว่า พูดต่อสิ พ่อหนุ่ม เหอชัยโถรับคำยังไม่รู้ตัว ก่อนจะฟื้นคืนสติอย่างรวดเร็ว จ้องลึกไปในดวงตาของหานลัวลัว ขอบคุณ หานลัวลัวไม่รู้ แต่ประโยคง่ายๆนี้อาจจะช่วยนางได้ในอนาคต เหอชัยโถเหลือบมองไปที่เซียวเซียวอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตาม เซียวเซียวก็ไม่กล้ามองเขา นางลดศีรษะลง และมือของนางก็ถูกจับไว้เป็นปม หากนางยื่นนิ้วสองนิ้วออกมาตอนนี้ การกระทำของนางอาจจะเหมือนกับธิดาหิมะตัวน้อยเลย ข้าควรทำอย่างไรดี ข้าควรทำอย่างไรดี นี่มันน่าอายมาก ตอนนี้ความคิดของเซียวเซียวยุ่งเหยิงไปหมด อะแฮม หมดเวลา1 นาทีแล้ว เปยเปยเตือนเหอไช่โถจากระยะไกล เหอไช่โถทำหน้าเศร้า ขณะที่ใช้อาวุธวิญญาณดับดันอีกครั้ง และถอยกลับไปยังจุดที่เขามา จางเล่อเฉวียนยิ้ม นั่นหมายความว่าเจ้าเลือกเซียวเซียวแล้วใช่ไหม เหอไช่โถพยักหน้าซ้ำๆ ก่อนจะหันกลับไปที่บัวน้ำของเขา เซียวเซียว หานลัวลัวพูดเสียงเบา เซียวเซียวเงยหน้าขึ้น ใบหน้าขาวสวยของนางแดงราวกับมะเขือเทศ ถ้าเหอไช่โถอยู่ที่นี่ และเห็นมันใกล้ๆ เขาคงจะพูดอย่างแน่นอนว่า ข้าชอบกินมะเขือเทศ หานลัวลัวหัวเราะคิกคัก อย่าอายไปเลยน้องสาว สาวสาวต้องกล้าหาญมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อต้องเผชิญกับโชคลาภแบบนี้ เราต้องกล้าหาญและคว้ามันไว้ในมือของเราให้แน่น ความจริงก็คือ ผู้ชายตัวสูงผิวเข้มคนนั้น หน้าตาไม่คู่ควรกับเจ้าอย่างแน่นอน ใบหน้าแดงระเรื่อของเซียวเซียวลดลง และความไม่พอใจเล็กน้อยก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของนาง นางต้องการโต้แย้งกับหานลัวลัว แต่หานลัวลัวก็พูดต่อ ก่อนที่นางจะได้ทำ ถึงหน้าตาเขาจะไม่คู่ควรกับเจ้า แต่ข้าก็รู้สึกได้ถึงความรู้สึกของเขาที่จริงใจ เขาเป็นคนยืนหยัด และถ้าคนอย่างเขาจำผู้หญิงในฝันได้ จิตใจของเขาก็จะไม่เปลี่ยนไป เจ้าจะต้องมีความสุขแน่ ถ้าเจ้าติดตามเขา มีคำบางคำที่อยู่ตรงมุมปากของเซลเซล แต่ท้ายที่สุดนางก็กลืนมันลงไป และก้มหน้าลงอย่างเขินอาย อย่างไรก็ตามในครั้งนี้ มีความหวานปรากฏขึ้นในดวงตาของนาง นักเรียนคนที่10แนะนำตัวเอง ในขณะที่หวยเฮามองไปที่เหอไช่โถ ที่เหงื่อออก และยกนิ้วให้ หวยเฮาอุทานด้วยความชื่นชม ไม่มีอะไรที่จะดีกว่านี้แล้ว ศิษย์พี่รอง การแสดงของข้าดีจริงๆหรือ เหอไช่โถจ้องมองหวยเฮาอย่างกังวล หวยเฮาพยักหน้าและกล่าวว่า อย่างน้อยที่สุด ก็พูดสิ่งที่เจ้าต้องการออกมาแล้ว และบอกให้เซียวเซียวได้รู้ถึงความรู้สึก ที่เจ้ามีต่อนาง ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร การที่เจ้าพูดสิ่งเหล่านี้ต่อหน้าผู้คนมากมาย หมายความว่าเจ้าทำสำเร็จแล้ว เหอชัยโถกั้นลมหายใจ และเช็ดเหงื่อออกจากใบหน้าของเขา เขาพูดว่า ดี ดีแล้ว มันใกล้ถึงตาของเจ้าแล้ว ศิษย์น้องเล็ก โชคดี เจ้าเล็งผู้หญิงคนไหนไว้ ข้า ดวงตาของฮั่วอีเฮาหันไปมองหญิงสาว สวมผ้าคลุมหน้าคนที่สองโดยไม่รู้ตัว แต่เขาส่ายศีรษะและพูดว่า ข้าไม่รู้ จิตใจของฮั่วอีเฮาสงบกว่าเดิมมาก หลังจากผ่านบทสนทนาสองสามบท ก่อนหน้านี้ การควบคุมอารมณ์เป็นบทเรียนที่แผนการสุดยอดนักรบ ได้สอนให้เขา และการควบคุมตัวเองของเขาก็ดีขึ้น เรื่อยๆ เมื่อเขาอายุมากขึ้น เหอชัยโทเองก็ได้รับบทเรียนเช่นเดียวกัน แต่เขาอยู่ใกล้กับปัญหานี้มากเกินไป เขาจึงไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี เพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขา หวยเฮาอิจฉาศิษย์พี่รองของเขาจริงๆ เขาคิดกับตัวเองว่า ถ้านั่นคือน้องสาวของหวังตง และนางดูเหมือนเทพธิดาแห่งแสง ข้าจะมีความรักอันยิ่งใหญ่ ที่ข้าจะมอบทุกอย่างที่มีให้นาง งั้นหรือ ในขณะที่เขากำลังคิดอยู่นั้น เหอชัยโถก็พูดขึ้นมาว่า ถึงตาเจ้าแล้ว อุยเฮา หัวอีเฮาหันมาสู่โลกความเป็นจริง เวลาผ่านไป1 นาทีแล้ว อันดับที่10กำลังเดินกลับไปที่ใบดอกบัวของตัวเอง ถึงตาเจ้าแล้ว อุยเฮา เสียงเรียกของเปยเปยก็ดังขึ้นเช่นกัน เขาลอยไปด้านหน้าราว5-6 เมตร ก่อนจะใช้ปลายเท้าแตะ ลงไปบนผิวน้ำ กลิ่นอายเย็นเยียบ ก่อตัวเป็นน้ำแข็ง และพยุงร่างของเขาให้เคลื่อนที่ไปด้านหน้า ข้าชื่อหวยเฮา ปีนี้ข้าจะอายุ 17 ข้าเป็นทั้งราชาวิญญาณประเภทควบคุม และประเภทโจมตี และข้ายังเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 6 อีกด้วย เมื่อเขาพูดถึงตรงนี้ บรรดาหญิงสาวทั้งหลายก็มีสีหน้าประหลาดใจ เทพธิดาอีกาทองคำ เป็นสตรีที่มีอารมณ์ร้อนที่สุด นางอดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นพูดว่า เดี๋ยวก่อน ศิษย์พี่หญิงใหญ่ มีเรื่องหนึ่งที่ข้าไม่เข้าใจ ขอถามอะไรเขาหน่อยได้หรือไม่ จางเล่อเฉียนตอบ แค่คำถามเดียวนะ ไม่มีคำถามอื่น ตกลง อูหมิงตอบอย่างมีความสุข จากนั้นจึงถามฮั่วอี้เฮา เจ้าจงใจให้ฉายาตัวเองมากมาย เพื่อดึงดูดสาวๆใช่ไหม ทั้งประเภทควบคุม และประเภทโจมตี แยกกันอย่างไร เจ้ากำลังบอกข้าว่าเจ้ามีวิญญาณยุทธคู่หรือ และเจ้ายังเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 6 ด้วย ปีนี้เจ้าอายุแค่ 17 ปี เจ้าเป็นวิญญาจารย์ที่สามารถทำทุกอย่างได้ใช่ไหม หวยเฮายิ้มและกล่าวว่า สวัสดีพี่สาว ข้ามีวิญญาณยุทธคู่ วิญญาณยุทธหลักของข้าคือ ประเภทควบคุม ในขณะที่วิญญาณยุทธที่สองของข้าคือ ประเภทโจมตี ข้าเป็นส่วนหนึ่งของแผนก วิศวกรรมวิญญาณ ดังนั้นข้าจึงเป็นวิศวกรวิญญาณด้วย ข้าเพิ่งกลับมาไม่กี่วันก่อน จากโครงการแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณ แห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา อูหมิงตกตะลึงไปชั่วขณะ และถามด้วยความประหลาดใจ วิญญาณยุทธคู่หรือ ฮั่วอี้เฮ่ามีชื่อเสียงไม่น้อย ในลานด้านนอก แต่ในลานด้านใน เขาไม่ได้มีชื่อเสียงมากนัก นอกจากนี้เขาได้ออกห่างจากโรงเรียนมานานกว่า2 ปีแล้ว และคนที่เคยประทับใจในตัวเขาในตอนแรก ก็คงจะลืมไปแล้วคำว่าวิญญาณยุทธคู่ถูกเอ่ยขึ้นมาอีกครั้ง และดวงตาของเด็กสาวหลายคนก็เปล่งประกายขึ้น โดยเฉพาะเด็กสาวที่อายุน้อยกว่า นักเรียนจากลานด้านในนั้น รู้ดีว่าการมีวิญญาณยุทธคู่นั้น หมายถึงอะไร หากวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ สามารถกลายเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์และได้วงแหวนวิญญาณมากพอสำหรับวิญญาณยุทธที่สองของตัวเอง คนผู้นั้นก็จะสามารถท้าทาย ราชทินานามพรหมยุทธ์ที่อยู่ในระดับ 91 ได้ นอกจากนี้ วิญญาณยุทธคู่ของฮุยเฮายังมีประเภทควบคุม และประเภทโจมตีด้วย จางเล่อเฉียนยิ้ม พูดต่อเลย ฮั่วอี้เฮา เจ้ามีเวลาเหลืออีก 30 วินาที ฮั่วอี้เฮาพยักหน้าตามคำชี้แนะของนาง และกล่าวว่า พวกเจ้าทุกคนคงเหนื่อยมากแน่ๆ หลังจากยืนมานาน ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าธิดาหิมะทำอะไรได้บ้าง ดังนั้นให้ข้าช่วยผ่อนคลายหน่อยนะ เมื่อเสียงของเขาลดลงธิดาหิมะก็เชื่อมต่อกับเขาทาง จิตวิญญาณ และนางก็บินออกมาในทันที แสงสีส้มทองกระพริบ ขณะที่นางมาถึงตรงหน้าสาวๆ นางส่งเสียง เมื่อแสงสีส้มทองหนาแน่นขึ้นกว่าเดิม วงแหวนวิญญาณของฮั่วอี้เฮาก็ส่องประกายเช่นกัน วงแหวนวิญญาณสีแดงหนึ่งวง สีส้มสี่วง ผุดขึ้นจากใต้ฝ่าเท้าของเขา วงแหวนวิญญาณสีแดงเลือด ที่มีเส้นสีทองสี่เส้น และวงแหวนวิญญาณสีทองส้มอีกสี่วง ที่ตามมาอย่างใกล้ชิด กลายเป็นจุดสนใจของทุกคนในทันที รัศมีทั้งหมดของฮั่วอี้เฮาพุ่งสูงขึ้น และเขาก็กลายเป็นเหมือนกับผู้ปกครองสูงสุดที่มาสู่โลก ท่ามกลางวงแหวนวิญญาณที่ส่องประกายระยิบระยับ ทุกคนเริ่มโห่ร้อง และอุทานด้วยความกลัวและสับสน ทั้งชายและหญิง ทั้งจางเล่อเฉียนและเปยเปย และแม้แต่ผู้อาวุโสของศาลาเทพสมุทรและอาจารย์หลายคน ต่างก็จับจ้องไปที่ฮั่วอี้เฮา วงแหวนวิญญาณสีส้มหรือ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นมีความพิถีพิถันในการวิจัยวิญญาณยุทธมากที่สุด แต่ในประวัติศาสตร์ทั้งหมดของเหล่าวิญญาจารย์ รวมไปถึงวิญญาจารย์ชั่วร้าย นิกายกายา และวิญญาจารย์ที่ทรงพลังคนอื่นๆ ก็ไม่เคยมีใครเห็นวงแหวนวิญญาณสีส้มมาก่อน นอกจากนี้ยังมีวงแหวนวิญญาณสีแดงเลือดแสนปี ก่อนวงแหวนวิญญาณสีส้มทั้งสี่วง ศิษย์จากลานด้านนอกที่ฮั่วอี้เฮ่าได้เผชิญหน้าในลานด้านนอกนั้นไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ พวกเขารู้ว่าฮั่วอี้เฮ่ามีทักษะการเลียนแบบ และวงแหวนวิญญาณทั้ง5วงนี้อาจถูกสร้างขึ้นมาโดยทักษะการเลียนแบบเพื่อทำให้ฝูงชนพึงพอใจ อย่างไรก็ตาม เมื่อวงแหวนวิญญาณที่5ของฮั่วอี้เฮ่าสว่างขึ้น เขาก็ได้สวดคาถาเบาๆ ธิดาหิมะตัวเล็กชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า และแก้มเล็กๆอ้วนๆของนางก็เคร่งขรึมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เกล็ดหิมะปลิวลงมาจากท้องฟ้า ในตอนแรกมันยังคงบางเบา แต่ไม่นานนัก เกล็ดหิมะขนาดใหญ่ก็ลอยลงมาจากท้องฟ้า เกล็ดหิมะเหล่านี้แยกออกเป็น 17 กลุ่ม และล้อมรอบสาวๆ และรวมตัวกันที่ใต้เท้าของพวกนาง สาวๆรู้สึกได้ทันทีราวกับว่าพวกนางกำลังยืนอยู่บนพื้นแข็ง และชั้นน้ำแข็งหนาที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า1 เมตร ก็ปรากฏขึ้นจากพวกนางทันที พวกนางไม่จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณเพื่อทำให้ตัวเองเบาขึ้นอีกต่อไป และพวกนางก็รู้สึกผ่อนคลายกว่าแต่ก่อนมาก ธิดาหิมะหัวเราะคิกคัก และพลิกตัวไปบนไหล่ของฮั่วอี้เฮ่า ช่างเป็นพลังควบคุมที่น่ากลัวจริงๆ ความชื่นชมและความกลัวในแววตาของสาวๆ ก็เพิ่มขึ้นมาก ยกเว้นอูเฟิง ที่สีหน้าเปลี่ยนไปมืดมนกว่าเดิม การควบคุมหิมะนี้ไม่ใช่ของฮั่วอี้เฮ่า และฮั่วอี้เฮ่าก็ไม่ได้จัดการอะไรเลยธิดาหิมะเป็นผู้ที่ทำทุกอย่าง นางคือสตรีหิมะเยือกแข็ง และจักรพรรดินีหิมะ ผู้ซึ่งอยู่ในอันดับที่3ใน10สัตว์ร้ายผู้ยิ่งใหญ่ จะมีใครในโลกที่เทียบเคียงความสามารถในการควบคุมหิมะของนางได้อีก ฮั่วอี้เฮ่าโค้งคำนับเล็กน้อย ด้วยท่าทางที่สง่างาม ก่อนที่เขาจะหันหลังกลับ และกลับไปยังตำแหน่งเดิม บนใบบัวน้ำลิลลี่ของเขา บนใบดอกบัวน้ำของเขา
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนค่ายาแก้ไอ
แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ